ว่างงานเราไปสังสรรค์กันหน่อย คนละร้อยสองร้อยไปพักผ่อนสมอง เล่นลูกกลมๆที่เขานิยมยกย่องเล่นกันแบบพี่น้องเพียงห้ากาสองเป็นประจำ ค่อยๆแทงเพราะลูกแดงกำลังจอ แทงแดงแล้วก็ดึงอีตัวไปกินดำ แทงเหลืองแทงเขียวเลี้ยวไปแทงช็อกและน้ำเงินตามตบชมพูกินดำมันถึงจะงามละออ ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุก เดี๋ยวมันเกิดสนุก แล้วจะต้องยืนหน้างอ ถ้าแกไม่ถูกแล้วจะต้องติดแต้มต่อ ถูกคนดูหัวเราะเมื่อตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อย เดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกม ฝรั่งว่า same same no have money go home อันนี้มักเกอร์นี่ใส่กายผมทีดิผมได้ตบช็อกนี่ได้สองกาแล้ว
นี่นี่อย่าเพิ่งใส่ marker คุณแทงฟาวอ่ะคุณจะไปเอากายังไง
เอ้ยพี่ใบนี่เพราะว่าผมฟาวพี่ใบก็ดูมักเกอร์ดิมักเกอร์เขาว่าฟาวเปล่า
marker ฟาวไหม
ห้วยบ่เฝ้าเลยครับบ่เฝ้าก็ได้สองแต้มอีหลีเลยผมใส่แล้วไอ้สองกาเนี่ย
ใส่สองกาใส่ก็ไม่ได้ยังไงอ่ะของผมมีกาทำไมคุณไม่ลบออกล่ะ
อ่ามักเกอร์ก็ลบให้เขาสกาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ขอโทษขอโทษบ่ได้เห็น
ผมไม่ได้ฟาวเฟอร์นี่พี่ใบใช้สายตามันดีหน่อยนะ
ไอ้มักเกอร์นี่ ฝากแต่เนาะ
คุณยายนะคุณอย่าพูดนะ
เงินเดือนก็บ่กี่ตังค์โอ้กลับไปบ้านทำให้ทำหน้าละ วันเนี้ย
ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุก เดี๋ยวมันเกิดสนุก แล้วจะต้องยืนหน้างอ ถ้าแก้ไม่ถูกแล้วจะต้องติดแต้มต่อ ถูกคนดูหัวเราะตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อย เดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกม ฝรั่งว่า same same no have money go home
ไปแล้วน้องหมดเงินแล้วอยู่ทำไมกัน
ไปเข้าไปเอาไปทำมาก็ได้ดีค่าเกม
โอ้ยไปดีเด้อเจ้านายเด้อวันหลังมาใหม่เด้อล่ะ